อ๋อ จะออกกำลังกายใช่ไหมครับ ขึ้นบนลู่วิ่งแล้ว
อืม
ได้อะไร อ๋อ ได้กดตัว speed ใช่ไหม จะวิ่งเลยใช่ไหมครับ
เลย
วิ่งเลยอ่ะ วิ่งเลย อ่ะ ลองวิ่งดู ลองวิ่งดูครับ เออ วิ่งอ่ะ วิ่ง วิ่ง จุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งระวังข้างหลังนะ ระวังตกข้างหลังนะ เออ ดูข้างหลังด้วย
จุนจิน
จุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้ง
ตกดังตกนัง
เออ วิ่งอ่ะ วิ่งอ่ะ วิ่ง ลองวิ่งดู ลองวิ่งดู ไหนดูหน่อย ดูหน่อย ดูหน่อย
ไปได้ไปได้ไปได้
ไฟฉาย เอากล่องไฟฉายครับ เอาวางไว้ข้างนอกครับ
จ้า
อ่า ลงไปมาทางนี้ มาไปดูปลา ไปดูปลากัน
Papa. No, no, no.